เลยเร็ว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 รีบมารีบมากลับมาตี
ไอคิวคิวกูถามไอ้ไอ้
มันก็ติดต่อเราได้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ไปหนึ่งมันนี้ใช่ปะ
ใช่มัน
บ้านมันนี่หว่า
กันได้ทุกชิ้นกันได้ทุกชิ้นกันหมดกัน
โอเคโอเค
รีบไปรีบไปสอนอ๋อทำไมรถพวกมึงช้ากว่านีออนอีกเหรอ ได้เวลาบุกสอนอได้เวลาบุกสอนอ
มันแรงต้นโกงกระตาย
เราจะสร้างประวัติศาสตร์ MKK บุกสอนอเร็ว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 เราไม่มีอะไรทำเราเหงาจัด ชมรมคนเหงา
มีอะไร
เขาบอกให้มึงโกไอ้ซันมึงไม่โกอ่ะ
กูเพิ่งตื่นเพื่อนบอกอยู่รอปรับเวลานอนได้ก่อน
ไอถึงสอนอลงบวกเลยนะรอรอเพื่อนมาครบแล้วลงบวกเลยนะลงบวกไม่สนลูกใครเลยนะได้ยินปะ แดกยากันถ้ายังแบบถ้าเพื่อนยังไม่ลงเยอะอย่าอย่าแดกหมดนะยากันอ่ะเหลือเหลือไว้บ้างเว้ยจริงๆยากันมันไม่จำเป็นต้องกินทุกคนขนาดนั้นอ่ะ
ไม่พี่ถ้าลมมันแดกมือนะ
เออกูรู้มึงก็อย่าล้มดิคนเดินนะมึงก็แดกไปสักขวดสองขวดมึงก็มันบางทีมันคิดไม่ทันหรอกตำรวจอ่ะมันโง่บางคนอ่ะ
ก็พวกเออมันไม่กล้าแดกหรอกถึงแดกมันก็โดนแทงฟรีอ่ะ
กลัวมีมาเลยเพื่อนเนี่ยขวามือก็มีตลอดอะไรแดงเอาวะ
โคตรเยอะที่หน้าของเรา
เอาดิเอาดิมึงกลัวมันทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงมาดิมึงมามึงมาดิมึงมามึงกลัวมึงมามึงมาเออมึงมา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 
เยอะโคตรเยอะ
มึงมาเลยมึงมาเลยเนี่ยกูเปิดแล้วมามึงมามึงมามึงมา
โดนนั่นน่าสอน
มาดิ เข้ามาเข้ามา
ไอ้ควยตำรวจควยตำรวจควยตำรวจ
มาล็อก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 
เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูมันล็อกไม่เป็นไรหน้าสอนอเรายึดเดี๋ยวกูมีฮาคิเดี๋ยวเดี๋ยวไล่มันออกหลังสอนอรอรอรอ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอ็มเค
เดี๋ยวยังมาสอนเล่นไม้ด้วยดวงตาย
นี่ไง อยากแบ็คลิสต์ดีนักใช่ไหมฮะอยากแบ็คลิสต์นักใช่ไหมเอาให้หมดเอาให้หมด
สภาพหรอรับ
รับสภาพใช่ไหม
สภาพ
รับสภาพใช่ไหมรับสภาพใช่ไหมเอ้ยเอาระเบิดมาระเบิดสอนอ เข้ามาเข้ามาเอ้ยระวังอย่าเข้าไปมั่วอย่าเข้าไปมั่วระวังมาล็อกเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดสอนอ
สภาพหรอ
เอเคมาเอเคมาสอนอเอเอเคมาสอนอเอเค เอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนตายชูเพื่อนก่อนชูเพื่อนก่อนเพื่อนตายฮัลโหลอย่าแดกยากันกันหมดนะ นี่ไงรับสภาพ เฮ้ยเอาศพตำรวจไปกองหน้าสอนอศพตำรวจไปกอง เฮ้ยไปเอาระเบิดมาหน่อยเอาระเบิดมันโอ้ยเอาระเบิดกูอยู่ไหนวะ โอ้โหเอ้ยเฝ้าสเดี๋ยวกูมากูไปเอาระเบิดก่อนระเบิดอยู่ไอ้นี่ เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดแล้วศพไปกองหน้าสอนอเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปเอาระเบิดก่อน นี่ไงมัน เอ้ยมีมีตำรวจลงน่ะหน้าสอนอมึงเห็นป้าเดี๋ยวกูไปเอาระเบิดมามึงเฝ้าสอนอเลยอุ้มศพไปกองหน้าสอนอมึงแดกยากันด้วยนะ รอรอรอ กูชอบทำอะไรสวดๆได้เด็ประเด็น มันไม่มีอะไรทำไงเหงาฮัลโหลว่าไงฟูด ว่าไงว่าไง เออ
ห้องคุกล่างสุดระเบิดมาหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
เออมาระเบิดหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวกูเอาระเบิดไปเจ็ดลูกนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง บอกไปจะชุบก็จ่ายมายืนคุยบอกจับมั่วเออมันไปจับไอ้เหี้ยมัน
กูกูมาโผล่คุกเร็วเสียดายจับ
เอ้ยกูเวลาคุกอีกแปดนาทีแบบแป๊บนึงกว่าระเบิดไประเบิดสอนอพวกมึงเล่นกันไว้ก่อนนะกองศพไว้เอาเอาศพไปกองไว้ในสอนอเว้ยเอาศพไปกองไว้ในสอนอเลยเพราะว่าตำรวจมันเท่าไหร่วะตำรวจมันสามสิบมันเอาศพรวมได้ในบริเวณใกล้ๆอ่ะเรา
นี่อย่างงี้นะมันเฮดก็ชิลดิวิเชอร์โดนอุ้มอ่ะ
ไม่มึงเราไม่สนแก๊งไหนเว้ยตำรวจมันเล่นอย่างนี้กับเราก่อนเว้ยมันก็ต้องรับสภาพเหมือนกันเว้ยเฮีย
นอนแล้วเหรอ
ไอสัตว์ ทำสภาไม่เกี่ยวเอาสุดเอ้าตำรวจจะเกี่ยวได้ไงกับสภาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปรังแกมันนี่มันบอกว่ารับสภาพมันเป็นคนพูดจากกูเองตำรวจอ่ะ ถูกไหมล่ะอาวุธมันก็โกงกว่า ตำรวจมันพูดกับกูว่าอะไรรู้ป่ะตอนกูไปโทรบอกว่ายกเลิกแบล็คลิสต์ได้ไหมครับบอกว่าเล่นเลยครับรับสภาพตำรวจบอกเงี้ยรับสภาพด้วยนะมันบอกกับกูอย่างเงี้ย สิ่งที่มันพูดกับกูมันบอกรอรับสภาพพวกมึงรอกู
ตรวจอาวุธก็โกงเลยเว้ยแต่แต่ละคนเล่นอย่าง
มันรับสภาพเว้ยคนดูมึงได้ยินเหมือนกูนะเว้ยมันก็มันบอกว่ารับสภาพเว้ย คือเนี่ยแหละการรับสภาพที่แท้ทรู ไอ้เหี้ย แค่ปลดแบ็คลิสต์แค่นี้มันจะตายเหรอวะเจ็ดแสนแปดแสนเนี่ย กูไม่อยากจ่ายเว้ยไม่ใช่อะไรหรอกมันจับเพื่อนกูไปแล้วไง ตอนแรกกูก็โอนตังค์ให้ไอ้เปิ้ลมันจะจ่ายอยู่ไอ้เปิ้ลแจกของเพื่อนด้วยนะของ airdrop อะแจกของเพื่อนไปเลย ให้หลบหลบหลบพี่ระเบิดให้
ข้างล่างมีข้างล่างมี
เออมึงใจเย็นมึงเคลียร์ทีละโซนไอ้สัตว์ แดกยากัน แดกยากันแดกยากันไม่เป็นไรเอาเอา
ทำลายทำลายทำลาย
ทำลายทำลายฮะ
ทำลาย
มึงคิดว่า MKK มันไม่แข็งหรือไงฮะมึงคิดว่า MKK มันไม่แข็งหรือไง
ไหนอยากโดนมันสลับต่อยตายว่ะเฮ้ยเอาทำไรอ่ะเอาตายฟรีนะ
มึงคิดว่า MKK ไม่แข็งหรือไงฮะมึงทำอย่างนี้กับ MKK ได้ยังไง
อย่าโลกดิอย่าโลกดิโหล
อย่าโลกอย่าโลก
ฮัลโหลสบตาดิสบตาดิอย่าโลกดิ
กูมาให้กูมาให้ไอ้เปิ้ลระวังตายกูแดกยากันให้
ไหนวะ
กูไล่ให้กูไล่ปืนให้กูไล่ปืนให้
ไม่เห็นแม่งเลย
ระวังไม่ต้องรีบเอาศพเข้าไปในสอนอ
โดนล็อกมือคิว
ไม่ได้เข้ามาในสอนอเข้ามาในสอนอ
แดกยาละมานะ
ไม่ถอยถอยถอยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูระเบิดสอนอให้หมดมึงใจเย็นมึงใจเย็นไม่ไหวบอกเข้ามารวมในสอนอไอ้ไม่เคเอ้ยมันโดดลงมาตัวนึงมันโดดลงมาตัวนึงเนี่ย
มึงกระทืบแม่งให้หมด
ทำนี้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 
เฮ้ยมึงระวังตายกันเอง ถอยมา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 เข้ามาในสอนอเยอะๆเดี๋ยวกูระเบิดให้มึงขึ้นมาเล่นในสอนอหน่อยเข้าวอด้วย
ไม่ได้แดกไม่โดนแดกไม่ยังไม่โดนอะไรเลย
พี่พี่เพื่อนพี่ไปก่อนเดี๋ยวปะ
มาช่วยหน้าสอนอหน่อยด่วนเลยหน้าสอนอด่วนเลยหน้าสอนอด่วนเลย
ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวแจ้งไม่ไหวแจ้งจะกลางฮาคิให้ไม่ไหวแจ้ง
ข้างหน้ายังไม่ต้องยังไม่ต้องกลางยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ว่าหน้าสอนอเพื่อนโดนต้องแบ่งต้องแบ่งข้างในเนาะ
ต้องแบ่งต้องแบ่งข้างในเยอะเกินข้างในเยอะเกินต้องแบ่งต้องแบ่ง
ข้างสอนอเพื่อนโดนข้างสอนอเพื่อนโดน
ไอ อี ดี วี ไปไหนอะ
อี วี นี่ อี ดี วี ทำไมอะ อี ดี วี ทำไม
กูให้มันเอายากันมาให้เซตสองอ่ะ
มันล็อกกูมันล็อกมือกูได้ไงเนี่ย
ได้มัน
ตัวมึงล้มหรอตัวมันล้มหรอ
ประตูเฮียระเบิดประตูดิ
ไม่กูระเบิดแล้วกูระเบิดแล้วกูระเบิดมาเยอะไม่ไม่มึงเอา lockpick มาไปเอา lockpick มาฟูดไปเอา lockpick มาทั้งหมดเอา lockpick มาทั้งหมดในตู้
มันล็อกสอนอ ล็อกได้ไงอ่ะ
เอา lockpick มาให้นายกปลดให้ไอ้ฟูดไปเอา lockpick มาให้นายกปลดให้ เอามันให้หมดเอามันให้หมดค่อยๆเล่น มึงฟังกูไม่เป็นไรระเบิดกลัวมายี่สิบกว่าลูกเอาเลยเล่นเลย
ห้องผอบอวาง
เอาให้หมดเอาให้หมดระเบิดให้หมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตลอด
เอาศพเอาศพมาเอาศพมา
วาง
เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิ
ส่งมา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 
นี่ไงอยากเล่นใช่ไหมหืม หืมหืม
เล่นไปเล่นไป
โหดเหรอ เฮ้ยกูจะตายแล้วโอพีใช่ไหม
ไม่มาตัวศพไว้ในห้องนี้ไป
นี่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงฟังกู
มึงเอาพี่โจ๊กดีพี่โจ๊กอยู่ด้านต่อนอมึงเอาพี่โจ๊กดี
เฮ้ยมึงเรียก อี ดี วี มาดิมึงเรียก อี ดี วี มาดิบอก อี ดี วี เอายากันมาส่งดิ
โอ้ช่วยไปเจ๊มาดิ
ไอ้บ้าไอ้บอก อี ดี วี เอาล็อกพิงมาสิบอัน
ช่วยกูเพื่อนเฮลมีเพื่อนเฮลมี กระทืบมันคิวเอามันคิวสลับสลับ
ไอ้ดีวีมาปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หนูสวยสวยสวย
ต่อยมันไปต่อยมันไป
พี่พาพาทะเลทรายตลอดเต็มเลยผมเพิ่งออกคือแหกคุก
ไม่มึงจะไปทำเหี้ยอะไร
ผมโดนติ๊กติ๊กแบบ
เฮ้ยยืนยืนเสร็จแล้วเข้าไปในสอนอ
ไม่ตอนนี้คือกูไก่โฮปกับบางวานโดนล็อกมือนะ อย่าออกไปข้างนอกข้างนอกมีมันมีลูกซองกดอยู่อย่าออกไป
ผมโดนพี่ไข่ต้มตีตายอย่างมึนอ่ะไม่เคยโดนตลอดตีตายเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงไม่เป็นล้วงตำรวจข้างบนอ่ะยิงฟรีน่ะ
มันล้วงยังไงอ่ะ
เฮ้ยต้มตายหน้าสอนอเอามาหน่อยต้มตายหน้าสอนออุ้ยมันมี damage ลูกซองมี damage ฮัลโหล
มึงมึงขึ้นไปทางหลังดิล้วงได้เนี่ย
เอ้ยมี
คิวคิวมาห้องนี้เพื่อน
เอาศพไปเดี๋ยวกูโทรหา
ขึ้นไปข้างบนนี้ขึ้นไปข้างบนนี้ไปลงนี้ขึ้นไปข้างบนไปลงหน่อยไปช่วยไอ้ช่วยน้องหมีหน่อย
ได้ได้ได้
เพื่อนเราโดนเหี้ยอะไรวะ
อี ดี วี วออะไรดุก อี ดี วี วออะไร อี ดี วี วออะไร
ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย มีระเบิดปะ
มีมีมีแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอกินมากินมากูกินมา
มาเอาอะไร
ไม่มี รถไฟ
ฮัลโหล อี ดี วี อี ดี วี เอายากันตันมาให้หมดหน้าสอนอเอามาส่งหน่อยเอายากันตันมาส่งหน้าสอนอให้หมดเลยได้ยินไหม
อยู่รถประมูลพี่อยู่แล้วอยู่รถ
เออขับเข้ามาวิ่งเข้ามาในสอนอเลย
ฮัลโหลพี่ผมไม่ใช่ตลอครับพี่พี่พี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนโดนขังอยู่ข้างในคิว
เออระเบิดระเบิดมีมีมาเอามาเอาซัน ไอ อี ดี วี มึงเอาเข้ามาส่งเลยในสอนอเอาเข้ามาส่งวิ่งเข้ามาส่งพี่เลยวิ่งเข้ามาในสอนอกันเลย ไปไปค้ามาเรื่อยๆกูอยู่นี่เอ้าโอ้เวลาคุกหมดบันเทิงละไอ้สัตว์ เออเอาไปส่งในสอนอบอกพี่คิวให้มาส่งแล้วจดไว้ บันเทิงละ โอ้เฮ้ยฮัลโหลมีใครอยู่ใกล้หน้าสอนอเอ้ยหน้าหน้าคุกป่ะ อี ดี วี มีใครอยู่หน้าคุกป่ะ ใครอยู่ใกล้หน้าคุกไหมน้องชายพี่ลืมดูหน้าคุกเล่นเบิร์นไปหน่อย
ผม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 ครับพี่เดี๋ยว
เออรับหน่อยเดี๋ยวพี่จ้างห้าหมื่นห้าหมื่นแล้วพี่หน่อย
ตันมามาหน้าหน้าสอนอหน่อย
ได้ได้ยางกันตันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่เอาเข้าไปในสอนอเลยน้องเอาเข้าไปส่งในสอนอได้เลยเดี๋ยวพี่จ่ายให้เออเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้ เงินแดงหมดบอกพี่นะเดี๋ยวพี่เอาให้อีก ไม่มึงจะไป spoil หาโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรอพวกกูมันไม่มีอะไรทำที่ตีตำรวจเนี่ย ไอ้เหี้ย ใครไป spoil วะกูเล่นกันแบบสนุกสนานเว้ยกูไม่ได้เอาคนมาทั้งแก๊งไอ้เหี้ยมึงเล่นกันมึงจะดูพวกกูงัดร้านอย่างเดียวเลยหรือไงวะกูก็เหงาเหงาเปื่อยเปื่อยกันบ้างพวกกูก็เล่นตามสไตล์ของพวกกูกันบ้างเว้ย
ต่อพี่คาแล้วผมไปมาคืนหน่อยดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนถึงไหนแล้วน้องหน้าคุกยัง
โอ้เสาเสาห้าพี่เสาห้าแล้วพี่
พี่อยู่หน้าคุกนะพี่อยู่หน้าคุกนะ
โอเคครับกำลังไปครับ
เฮ้ยเล่นไว้ก่อนนะกูอยู่ เล่นไว้ให้ไหวนะเดี๋ยวกูกำลังไปพี่หมีอยู่ไหนอะ
เออกำลังไปรับ
เขาคุยกันหน้าสอนอเนี่ยมึงเขาไม่มีเล่นแล้วน่ะ
ไปไปไป ไม่กูสั่งตีเองอะ หน้าสอนออะมันในนี่ไอ้ตี
คุยเหรอ
มัน
เนี่ยเขาเขายืนคุยกันอยู่เนี่ย
หรอ
คุยว่า
เนี่ยแก๊งมึงเนี่ยยืนคุยอยู่เนี่ย
เออกำลังไป เออ
อ๋อไอคิว
ตำรวจแม่งห้าวไง ก็ดูเพื่ออะไร
คิวได้คุยกับพี่โจ๊กยัง
ไม่คุยโทรหาแล้วพี่โจ๊กไม่รับแล้วกูก็โทรไปหาโลลีโลลีบอกว่าโลลีบอกว่ารับสภาพเลยครับก็เล่นกับตำรวจก็รับสภาพมันบอกอย่างนี้โลลีพูดอย่างนี้เลย โทรหาพี่โจ๊กแล้วด้วยตอนแรกอ่ะ
เราเป็นไงบ้างที่สอนอ
สอนอตำรวจตายหมดแล้วไอ้บัตรเพื่อนตี
ตำรวจได้เหรอ
ตำรวจตำรวจ
ชุบหมดแล้วชุบหมดแล้วมาคุยมาชุบหมดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคลงไป กูกำลังเล่นอย่างมันเลยเฮีย นี่ไงสนุกดิ โอ้ยเฮียคนดูมึงเพื่ออะไรกันวะมึงเล่นกันโอ้เบื่อพวก spoil
เอ้าหน้าคุกตลอเต็มเลย
เพื่อนกูไปไหนหมดนะน้องสอนอเพื่อนกู
แต่หมดแต่สอนอมันดีหมดแล้ว
ไอ้มียากันบ้าน้องในตัว
ไม่มีเลยพี่ผมกิฟเงินแดงให้คนอื่นกิฟไปแล้วครับให้ให้เขาคาไปเลยเพราะเพราะตอนนั้นผมทำทำเอกสารอยู่
อ่าพี่โจ๊กเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะพี่ คือคือพวกผมอะโดนไล่จับข้อหากรณีโดนแบล็คลิสต์ครับพี่ ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หน้าคุกใหญ่ครับพี่หน้าคุกใหญ่
อ่าเราไปทำอะไรเราถึงโดน
อ่าผมผมไปอุ้มกันครับ อุ้มพวกผมอุ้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 มกับประชาชนครับ ก็คือผมโดนหมายจับใช่ไหม อ่า แล้วทีเนี้ยเอ็กอะก็มาไล่จับพวกผมถูกไหม
ถูก
อ่าพวกผมตีเอ็กตายตีทุกคนตายหมดตำรวจสามสิบหมอสิบห้าพวกผมก็ยืนเฝ้าศพไปครับเพราะว่ามันหมอมันไม่ขอขอศพพวกผมไม่ให้ก็ได้ถูกไหมพี่ ผมโทร
ใช่ใช่ใช่มัน
อ่า
ครบชุบแล้ว
ผมผมชุบตำรวจขึ้นมาหนึ่งท่าน ผมบอกเขาว่า
ไปเดี๋ยวกูไปอยู่มอหมอแบบนึง
เนี่ยขอให้ปลดแบ็คลิสต์ MKK ได้ไหมครับแค่นั้นเองแล้วก็ MKK จะไม่ตีแล้ว แค่นั้นเลยครับ แล้วก็เงินอีกสองล้านค่าเสียเวลาแค่นั้นเลยครับแล้วเขาก็บอกไม่ได้ครับต้องฟังรุ่นใหญ่พอผมโทรมาหาโลลิคนประกาศแบ็คลิสต์เขาบอกว่ารับสภาพเล่นเลยรับสภาพให้ได้นะเขาบอกงี้ แล้วพอพวกผมมาเล่นสอนอใช่ไหมคือตอนแรกผมโทรหาพี่โจ๊กแล้วแต่พี่โจ๊กไม่รับตอนที่โลลีอ่ะ
พี่ประชุมอยู่พี่ประชุมอยู่
คือตอนที่ผมโทรหาโลลีแล้วโลลีบอกรับสภาพอ่ะพี่โจ๊กพวกผมก็เลยคิดว่าอ่ะถ้ารับสภาพพวกผมตีสอนอเลยนะถ้างั้นอ่ะ
เอองั้นพี่ย้อนกลับไปตรงที่แบ็คลิสต์อ่ะไม่ว่าจะกรณีไหนเราจะแข่งไว้ไม่มีการเจรจาแล้วว่าจะยกเลิกกฎไม่งั้นเราก็โดนเคสแบบนี้ทุกเคสเคสคิว
ไม่ถูกครับพี่ถูกแต่ในกรณี
เรื่องเงินอ่ะเราก็มีไม่ไม่ให้อยู่แล้วไม่ไม่ว่าจะมีหรือมีไม่มีเราก็ไม่ให้
แต่แต่มันก็อยู่ที่การเจรจาถูกไหมครับพี่อันนี้
อะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แต่คือสิ่งสิ่งที่ผมจะบอกพี่คืออะไรรู้ไหม คือ ตำรวจก็รู้ว่าพวกผมไม่มีเคสอุ้มแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่า story มันจะเริ่มแล้วทำไมเขาไม่ไปเตรียมตัวไล่ story ครับ อ่ะอันนี้ผมถามนะถามว่าหมายจับมันมันละเลยได้ไหมมันละเลยไม่ได้ครับถ้าเจอต่อหน้าแต่เนี้ยดักจับกันเลยครับ ให้ผมพูดไหมตั้งแต่กลาดกลางที่พวกผมถึงตีกับตำรวจเพราะว่ามันมาดักจับถูกไหมพวกมึง
อันนี้
จริงครับจริง
อันนี้พี่ไม่ทราบ
ไม่งั้นผมก็ไม่ได้บวกกับตำรวจหรอกครับถ้าตำรวจไม่ดักจับนะเพราะว่าคนจ่ายแบ็คลิสต์อ่ะมันไม่มีโทรศัพท์ครับ เงินโอนไปให้คนจ่ายแบ็คลิสต์แล้วครับมันไม่มีโทรศัพท์ ที่พวกผมเล่นกันนะ
อันนี้นี่ครับพี่เข้าใจในมุมของเราแต่ในมุมของตำรวจอ่ะตำรวจมันทำอะไรได้เวลา
อ่า
โดนบัฟเนี่ยเราก็บัฟส่วนไม่ได้
ถูกแต่อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้นะพี่โจ๊ก คือผมอ่ะ จะบอกว่าตำรวจมีสิทธิ์ที่จะไม่มาจับก็ได้เพราะว่าพวกผมยืนคุมศพเล่นกันอยู่ตั้งเยอะแต่ตำรวจเข้ามาเล่นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาคิดว่ายังไงพวกผมก็ต้องปล่อยศพพี่เข้าใจใช่ไหม
ยังไงก็ต้องปล่อยศพอันนี้พี่ไม่พี่ไม่เข้าใจอันนี้พี่ไม่เข้าใจจริงๆ
ก็คือยังไงก็ต้องปล่อยศพคือเขาตอนแรกอ่ะมันตำรวจ
ตำรวจตำรวจต้องคิดสถานการณ์ด้วยว่าถ้าหน่วยงานมันครบสามสิบแล้วหมอสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถคืนได้แล้ว
ถูกครับพี่
save ตัวเองไว้ก่อน
แต่คือเขากะเขาก็มาเล่นกับพวกผมทั้งที่พวกผมเยอะกว่าทำไมเขาไม่ประเมินสถานการณ์ล่ะครับ ผมอันนี้ผมพูดถูกไหมครับพี่โจ๊กเพราะว่าหนึ่งมันต้องเรียงเรียงเคสไม่ใช่หรอครับ
ในกรณีนั้นมีใครอยู่หน้างานไหมใครที่ไปไฟกับ
เคส อะไร
MK อ่ะอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
อ่า
ทำไมเขาเขาอยากรู้เหตุผลว่าทำไมตำรวจที่เลือกที่ไปเล่นกับเขาอ่ะบอกไปเลยตรงๆ ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องกักอะไรพูดเลยว่าเหตุผล
ไอ้ครับผมผมมาช่วยเคสเพื่อนตอนที่ว่าเพื่อนเขามาไล่จับ MK ตรงบ้าน อี ดี บี เขาไล่มาตั้งแต่นู้นแล้ว ผมก็เลยตามมา แล้วผมแล้วเขาจับกันแล้วผมก็เลยไปจับ
ใช่ใช่ประมาณช่วงที่พี่บอกโรลิให้เรียกมาประชุมหน้าสนไหม
ใช่ครับที่พี่โจ๊กประกาศเลยครับสอนอ
ไม่ ก่อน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 นี่นี่ครับ ก่อนก่อนครบสามสิบปีครับ นานสักพักหนึ่ง
ถ้าย้อนกลับไปคือผมไล่คิวจากหน้าคุกไปหน้าบ้าน อี วี ดี มีตำรวจแค่สามคัน แล้วก็มีรถคิวอ่ะสี่คัน ผมอะคิดว่าไหว
นี่ ในกรณีหมายจับหรือว่ากรณีเคสลาก
หมายจับพี่หมายจับ
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนั้นมีเคสลากกี่เคส
มาสี่คน
เดี๋ยวผม
ช่วยช่วยได้ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะพี่โจ๊กคืออย่างนี้พี่เขาไล่ผมมาทั้งหมดสามคัน
นนั้น ช่วยได้แล้ว
ผมคันหนึ่งเต็มสี่เขาสามเขามาทั้งหมดสามคันนะพี่โจ๊กก็คือมาเซนั่งสองก็นั่งสามแล้วก็นั่งสามพวกผมมาสี่แต่เพื่อนผมอยู่บ้าน อี ดี บี รียาการซันอยู่เต็มแก๊งเลยครับ แล้วเขาก็ลงมาเล่น
ไม่คิวต้องพูดตอนนั้นตอนนั้นอ่ะยังไม่มีใครเลย มีมีแค่สี่คน
อ่า
บอกว่าให้เพียกเล่นไปเลย แล้วทีเนี้ย MKK มาเติมอ่ะผมบอกตลอดเลยว่ามาได้แต่ยังไม่ต้องเข้าทีนี้ตลอดก็ก็ก็เล่นตามเพื่อนอ่ะ
อ่ะ
ก็เลยบวกกัน
อ่าอ่าเข้าใจครับ แล้วในกรณีอย่างนี้แหละครับพี่โจ๊กตำรวจเจอเวลาคุกตัวเองเราให้ตัวเองตายแล้วเด้งกลับคุกนี่คือยังไงครับ ขอเหตุผลได้ไหม
มีมีด้วยเหรอ
ไอ้นมหมีตีเอ็กตายแล้วเอ็กเด้งคุกครับ ผมอยากรู้ว่ามันทำได้ด้วยเหรอ มันเป็นการ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตำรวจไม่สามารถทำให้ตัวเองอ่ามีคดีได้
นมหมีนมหมีมึงตีมึงมึงมึงตีเอ็กแล้วเอ็กก็เด้งคุกใช่ไหมตอนที่มึงตีอ่ะ
ทำไม่ได้
เอ็กนอนตายเอ็กนอนตาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นอนตายอยู่ข้างบ้าน
มีหลักฐานก็ค่อยมาแย้งพี่
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวพี่พี่มีวินัยอยู่แล้วแล้วค่อยเอามาแย้งกันได้มีหลักฐานอะ
คือตอนที่ผมเห็นนมหมีตีเอ็กตายใช่ไหมเอ็กศพหายหายไปจาก map เลย ก็คือหายไปจากตรงนั้น แล้วอยู่ดีๆเอ็กก็ขับรถมาอีก
คิวคิวฟังพี่นะ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคิวพูดออกมาคิวต้องมีหลักฐานด้วย
อ่ะผมมีครับผมมีหลักฐานใช่
ใช่ เออนั่นแหละไม่
ไม่งั้นผมไม่ไม่พูดลอยๆหรอกครับ
คนจะมองตำรวจแบบว่าเป็นแบบว่าเออใช้ bug ใช้เมนูตำรวจในทางที่ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อืมอันนี้คือผมถามในในในมุมพวกผมไงว่าเห็นตำรวจหายไปต่อหน้าต่อตาคือตีตายแล้วก็หายไปเลย
อ่ะ เอ็ก
ต้องถามมุมเอ็กอะว่าเอ็กได้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าเอ็กไปไหน
อ่ะเดี๋ยวพี่ตรวจสอบเองของเอ็กอ่ะพี่พี่เป็นกลางอยู่แล้วเอ่อ
อ่ะเอ็กมึงหายไปไหนตอนที่นมหมีตีตายอะ
เอ็กบอกว่าเอ็กตก map เอ็กเอ็กตก map
ก็คือตายแล้วก็ตก map ถูกไหมพี่
ใช่ใช่มันมันหูดับ
เพราะว่าตอนแรกอะผมได้ยินว่าอ่ะตีเอ็กตายปุ๊บผมเห็นตัวว้าผมก็นึกว่าเด้งคุกเพราะก่อนหน้าเนี้ยเอ็กโทรมาหาผมแล้วเอ็กก็บอกว่าจะจะ jail เข้าไป jail ใครในคุกไม่รู้แต่หาไม่เจอ ผมก็คิดว่าเอ็กอะเอาเวลาคุกมาเล่นกับพวกผม
อือฮึ
เอ็ก ได้ยินเอ็กไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่มีใครได้ยิน
อ่ารีรีรีหูหน่อยรีหูหน่อย
สรุปแล้วพี่อธิบายไปแล้วนะคิวต้องการอะไรคือคิวต้องการ
ก็คือตอนแรกพวกผมอ่ะก็ไม่ได้อะไรแต่ผมอ่ะก็งงกับคำพูดว่าตำรวจมาพูดกับพวกผมว่าถ้าเล่นกับตำรวจก็ต้องรับสภาพพวกผมก็เลยมาบุกสอนอเพราะว่าผมก็ว่างอยู่ด้วยไงพี่
อ๋อคือเรารับสภาพ
ก็โรลีเขาเป็นคนพูดว่าพวกผมต้องรับสภาพนะถ้าเล่นกับตำรวจอ่ะเขาบอกอย่างนี้
น้องน้องอาจจะสื่อว่าถ้าคุณไปตีตำรวจแล้วคุณโดนหมายจับอ่ะคุณต้องรับสภาพนะมันไม่สามารถปลดให้ได้ไม่ว่าคุณจะตีตำรวจตายทั้งหมดสอนอก็แล้วแต่เข้าใจไหมน้องอาจจะสื่ออย่างนี้หรือเปล่า
พี่วะ
ว่ามันหมายจับอ่ะเราต้องใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ว่าชีวิตเราจะแบบหมดแค่ไหนหรือว่าจะเหลือคนสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องยึดไว้อ่ะไม่งั้นกฎมันก็ต้องเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งดิคิว
อืมเข้าใจครับพี่แต่แต่ในกรณีอย่างเงี้ย
ก็จะทำตามคิวไปเรื่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่คืออย่างนี้พี่สิ่งที่ผมต้องการคือ ถ้าสมมติว่าเขาอยากได้ศพตรงนั้นใช่ไหมมันก็เจรจาได้หลายรูปแบบอะพี่หนึ่งตำรวจก็แค่แค่แค่ยกแบ็คลิสต์ตรงนั้นให้ ตำรวจก็ได้ศพคืนได้ไปไล่เคสอุ้มนะ
คิวก็บอกพี่อยู่ไงว่าเมื่อกี้น้องมันอาจจะคิดเหมือนคิวแหละตำรวจก็เช็คพี่อาจจะประชุมแล้วก็อบรมน้องตลอดว่าหน่วยงานเราครบสามสิบอะแล้วหมอสิบห้ามันสามารถกักได้คิวก็บอกอยู่ว่าเมื่อกี้ตำรวจครบทุกอย่างแล้วคิวก็จำเป็นต้องกักแล้วก็มีการเจรจาขึ้นมาแล้วก็อยากได้เงินสองล้านคิวบอกเงี้ย
อืมเพราะว่าผมอยากได้เงินแค่มาจ่ายแบ็คลิสต์เฉยๆครับไม่ได้อยากได้ไปอะไรเลย
แบ็คลิสต์เท่าไหร่ตอนนั้น
ก็ประมาณสองสามล้านนะครับหกรอบทั้งหมดหกเจ็ดรอบ
อันนี้อันนี้ใช่ไหม
ก็ตั้งแต่สะพานหลังโรงพยาบาล
สี่รอบ
สี่รอบ
น่ะ
ล้านหนึ่ง โอเค งั้นแหละพี่ก็บอกแล้วว่าถ้าทำอะไรก็มันมีกฎหมายแล้วคุ้มครองประเทศหรือว่าคุ้มครองประชาชนทุกคนอ่ะเราเป็นตำรวจเราเป็นกลางเข้าใจไหมคิวเราไม่สามารถเอ้ยต้องแบบว่า คุณตีตำรวจแล้วคุณต้องเอาเงินตำรวจไปจ่ายแบ็คลิสต์คุณอย่างเงี้ยมันไม่มีมาตรการอย่างนั้น
เข้าใจครับ แล้วแล้วอย่างนี้ในกรณีนี้ตำรวจคิดว่ายังไงครับที่ตำรวจไม่ได้ไปไล่เคสอุ้มกันเนี่ยตอนเนี้ย ที่มีเคสอุ้มอยู่หน้าสอนอเนี่ย
คือตอนนั้นมันยังไม่มีเคสอุ้มมาครับมีแค่เคสของคิวที่คิวไปตีประชาชนแต่เคสอุ้มอะเพิ่งมาตอนที่เราคุยกันตอนนี้ อันนี้พี่ยืนยันได้เพราะว่าพี่มีเมนูตำรวจ
อ่าเข้าใจครับพี่แล้วแล้วอย่างตอนเนี้ยที่ที่ตำรวจตายหน้าบ้านแล้วไปไปไปบอกว่ารับสภาพอะไรเงี้ยมันคือแบบ ยังไงอะพี่โจ๊กเราไม่คิดจะเจรจาหน่อยเหรอสมมตินะตำรวจตรงนั้นอะเขาบอกว่าเขาเจรจาอะไรไม่ได้เลยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ยศใหญ่แต่คือเขาใหญ่สุดนะตรงนั้นแล้วอะพี่
เขาไม่ใช่ยศใหญ่หรอเขาอาจจะทำตามที่หมายจับหรือเปล่าที่สิ่งที่หลักฐานนะคิวหนึ่งคิวมีหมายจับคิวทำผิดกฎหมายแล้วสองคิวเป็นคนอุ้มอยู่ในกลุ่มนั้นเป็นฝั่ง MKK อุ้มด้วยเข้าใจไหม ตำรวจต้องวินิจฉัยอยู่แล้วว่าเขาต้อง
แล้วพี่ช็อปมา
จัดการคิวอ่ะ
อ่า และและอย่างนี้ยังไงต่อก็ในเมื่อตำรวจฟื้นขึ้นมาแล้วพวกผมก็ไม่ได้เล่นอะไรแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจ่ายแบ็คลิสต์ให้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ให้เบรกได้เพราะว่าสภาเรียกคุยพี่ก็ต้องให้สภาคุยกับเราแต่เราจะเล่นต่อเล่นได้แต่ขอให้แบบว่ากูดาวก่อนไหมให้สภาไปก่อน
อืมเข้าใจครับ
ว่าให้ประชาชนท่านอื่นไปก่อนไม่งั้นจะโดนลูกหลงกัน แล้วแต่คิวเลยถ้าคิวอยาก
ไม่พวกผมไม่เล่นแล้วครับทางนั้นในเมื่อตำรวจก็ไปไล่คิดอุ้มนะครับเดี๋ยวพวกผมจ่ายแบ็คลิสต์ก็ได้ครับทางนั้น
โอเคครับ
ไม่ผมอยากให้เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกนะครับอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังอะ
ได้ได้พี่ก็ได้ได้ได้พี่พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
อ่าเรียกอะไรครับ
โรลิ
โรลี่กระเป๋า
เอ่อเก้าแปดสี่ครับ
เก้าแปดสี่นะ อ่ะโอเคนะครับก็ไล่เคสอุ้มกันให้สนุกครับทางนั้น
ครับขอบมากขอบมากที่เข้าใจตำรวจน้องขอบมาก
ก็รอบรอบต่อไปก็เวลาเขาเล่นเขาอะไรพี่ก็ดูด้วยว่าเวลามันอันสมควรหรือเปล่าเพราะว่า
พี่ไม่พี่ไม่สามารถไปไล่
มัน เข้าใจพี่แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเคสแบบคดีปืนไปกวนตำรวจแล้วตำรวจไปไล่จับ อี ดี วี แล้ว อี ดี วี ตีตำรวจหมดบ้านนะสมมติอะ มันก็มองได้หลายรูปแบบนะพี่
เออเออนั่นแหละ ก็ขอบคุณมากที่เข้าใจน้องอยากให้ใจเย็นกันก่อนตอนเองพี่เข้าใจว่าเอง
ดีๆก็ห่ออะไรพี่ไม่สน
แต่ว่าตอนนี้เองน่าจะใจเย็นกันแล้วเองคุย
ได้ได้ปะ
ใช่เพราะผมก็เล่นแค่สนุกสนุกเฉยๆตอนแรกอะ
คิวฝากเตือน MKK มันมีคนนึงที่โดนล็อกมืออ่ะ
เมื่อวานก็โดนน้องๆโดนทั้งดีเมสทั้งบิเชอร์ด่าแล้วมันต้องมาเจออันนี้พี่ยังงงเลยว่าพี่อ่ะแทบจะเป็นไมเกรนที่รีบตอบ
ไม่พี่โจ๊กคือพวกผมอะเอาตรงๆพวกผมเล่นแค่สนุกสนุกเฉยๆไว้พี่เพราะไม่มีอะไรทำที่ผมเล่นกันตอนเมื่อกี้แต่ว่าคือสิ่งที่ผมอยากรู้ว่าตำรวจทำไมไม่ยอมเจรจาจบๆไปอะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คิวรู้ป่ะอันนี้พี่พูดตรงๆเลยปกติพี่ไม่พูดอะไรคือ คือในกรณียังไงล่ะเขาเรียกว่าอะไร
มึงจะไปจากตรงนี้กันนะ
จะไปแล้วพี่เดี๋ยวคุยกับตำรวจอยู่พี่
ไอ้กูถามว่ามึงจะไปจากตรงนี้กันได้หรือยัง เออ
ไอ้หนุ่มหมีรอเฮียอะไรไปดิ
กูไปแล้วกูหนี
ใครเอารถมาก็ต้องพูดสาม
ขึ้นดี
เดี๋ยวพอละรู้เรื่อง
ใครไป
พี่เชียวว่าไงนะไปด้วยไปด้วย
ไปไปไปหนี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 
ริ้วริ้ว
โอ้ไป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 หาทำอย่างอื่นเถอะควายสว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 โอ้พี่ชอบมาเฉยเลยรั่วเลยรั่วเลยไปไปหนีหนีหนี อะไรอ่ะมันมีพวก spoil อ่ะโอ้น่าเบื่อ
ฟังไอ้เหี้ยตำรวจทั้งสอนอก็ไม่เท่าพี่ยอมคนเดียวไอ้เหี้ย
รู้ชะตากรรมเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่พี่พี่ชอบว่าไงนะพี่ตอนแรกอะตอน
เฮ้ยแล้วพี่ชอบมายังไงอ่ะเฮ้ย
แกมาตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
เขามายืนฟังตั้งแต่เราคุยตอนแรก
ไม่แล้วคือกูอ่ะอยากรู้เว้ยว่าใครไปบอกเขาทั้งๆที่เราเล่นกันอยู่ใน เอส ดี เว้ย
ก็ดูไง
ดีที่อะไรสัตว์
ไม่คือของเราเล่นมันไม่ได้มีผลกระทบต่อแก๊งหรือเราไม่ได้ไปกดแก๊งเล็กอะไรเลยใช่ไหมล่ะเราเล่นกับตำรวจไง